เอาสวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอา เช็คระบบปั๊มเรียบร้อยแล้ว ลองได้ครับ โอ้ โอ้เดินเสมอกันแล้วครับ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ปกติมันจะเดินไม่เสมอกันครับมันจะเดินช้าข้างหนึ่งเร็วข้างหนึ่ง ตอนนี้ช่างเซตระบบจูนปั๊มให้ใหม่แล้วครับ ไม่ดังแล้วนะ ก็ไม่ดังแล้ว ผู้ลงได้ไหมเนี่ยที่เขาจะผูกดาวเรืองเนี่ย โอ้ ไม่ดังแล้วครับไม่ดังแล้ว ลองยกสุดนะครับแล้วก็ดึงเลยครับ ไม่หอน ไม่ดังแล้วเงียบ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันยังหยดอีกไหม
หยดไหม ไม่หยดแล้วบ่
ออกนี่อย่างเดียวเลย
ออกโอลิงบ่
ออกโอลิง ออกโอลิงอย่างเดียวเลย นั่นไม่หยดแล้ว
ยังไม่เร็วพอครับ ช่างน่าจะตั้งอะไรเพิ่มอีกนอกนี่ โอ้สองคนเลย
เดี๋ยวเขารู้สูตรนะ เราไม่รู้หรอก ทำดีๆเด้อ
อ้าวหลุด
หัวแตกได้ข้างเนี่ย
<coughs> ตั้งอะไรเนี่ย ให้น้ำมันโซล่าหรือเปล่า
เยอะสุดอ่ะ100 กว่า
โอเคครับ ช่างกำลังเซตระบบให้ใหม่ครับ มาดู
นี่ขนาดช่องใหญ่พวกเรายังไม่ถึง ตุดตุดตุดรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก โอ้เหมือนเลย
นั่งอะไรงั้น นั่งอะไร
เซ็ตระบบให้กล่องจำ
อ๋อ อันนี้รอบขึ้นบ่ มันต่ำไป เท่าไหร่
ประมาณ 1,700 เอง
1,700ไอ้ที่ทำงานอยู่เนี่ย
ใช่
โอ้ ปกติเท่าไหร่
1,850 1,900
เต็มที่นะ อู้แต่มาร์คซิกต้อง 2,100 นะ
โอ้ยร้านจัดเกิน
อ๋อ
ที่เราตั้งกันวันนั้นมันสูงเกินไหม
ไม่อันนั้นมันต้อง 2,100 อยู่แล้ว
ตั้งโกเบนะ
ตามสเต็ปเขาเลยครับ นี่ช่างตั้งเซตรอบเครื่องให้ใหม่ครับอยู่ที่ 1,900 ครับ 1,900 รอบ เมกะเฮิรตซ์ <laughs> โอ้ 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 อันนี้อัดอะไร อัดอะไรเมื่อกี้
ไวเลย
โอ้ เร็วกว่าเดิมเห็นในชัดเลย อันนี้รอบเท่าไหร่เนี่ย รอบเท่าไหร่
1,900 2,000
อ๋อ
ต้องดูหน้าจอ
ฮะ
ต้องดูหน้าจอรอบเครื่อง
อ๋อ โอ้แต่ดูเร็วกว่าเดิมอยู่นะ
ไวอ่ะไวเลยแหละเห็นเลยพี่แขนออกไป
เห็นได้ชัดเลย
พี่ อย่าพังหน้าไฟเขาเลยมันเร็ว
ไป
ฮะ
งานอย่างนี้จะไปเร่งทำไม
เท่าไหร่
2,200 นู่นน่ะ
เร่งมากแล้วก็ไม่
โอ้ 2,200
เยอะไปเยอะไป
โอ้ยเร็วชวดเลยอ่ะ
2,200 แหม
โอเบกอะ
เยอะเลยนี่
2,200 รอบ ต้องดับเครื่องครับจะเซตใหม่ให้มันจำ สำหรับคันนี้ผม ทำ หมดไปเยอะแล้วครับฟิตเครื่องใหม่ แล้วก็ ระบบสายไฟ นี่ยกใหม่ยกชุดเลยครับจากข้างนอกหัวเก๋ง เข้าไปจากมันมีปลั๊กอยู่ในหัวเก๋งออกมาข้างนอกมาหามอเตอร์คันเร่งมาหาทุกอย่างเลยสายไฟชุดข้างนอกนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ มอเตอร์คันเร่งก็ใหม่ครับ เป็นใหม่หมดเลย เดี๋ยวช่างตั้งรอบให้ใหม่ ใช้ดีใช้ดีครับรุ่นนี้ใช้ดี ใช้ดีบอกต่อครับ อึดครับอึดยอมรับว่าอึดมาก ใช้งานดี
เขาต้องลดมีที่อาบน้ำได้ ตอนนี้น้ำน่าจะลงลึกแล้ว เราไปอาบน้ำ
อืม
เส้นทางแรลลี่เนี่ย มันจะมีสิงห์วิบากอยู่อ่ะไอคนหนึ่งขับวิบากไอคนหนึ่งขับคลิก
กำลังเซตรอบอยู่ครับตอนนี้
ของเขาเลยล่ะ ตกเย็นมาเอาแล้ว
เอา โอ้ควันดำด้วยนี่ โอ้ โอ้โห โอ้ยื่นอาร์มไหม โอ้ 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 โอ้ยื่นอาร์มไหม เบาหวิวเลยครับ พูดน่ะ โอ้ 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 แจ๋วเลยครับ กระต่ายใช้ได้ครับ ลองตัวเดินดูครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้รอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ช่าง ขึ้นไปตั้งรอบอีกครับ เตา กระต่าย ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เป็นยังไงครับเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองเอง ลองดูหน่อยดิ
ผมก็ว่าอยู่เร็วเหลือเกิน
พี่เทหน่อย
ลงมันจะเร็วใช่ไหม
เร็วอยู่ยืดอาร์มเร็วเลยเมื่อกี้
โอ้เร็วอ่ะ ขนาด
โอ้ครับ
ช่างยังบอกว่าเร็วเลย
โอ้น่าจะไป
เอาเท่าแก่จะขอลองเดอะฟาสครับอู้ เมื่อกี้นี่ช่างจูนระบบให้วืดวาดเลย
เอาครับเดี๋ยว รถเราเอาไว้ก่อนเด้อ แรงเกิน
มาดูครับถ้าแก อู้ อุ้ย ชู <laughs> ปาโต โอ้ย พี่น้อง ถ้าแกเล่นเสียวซะแล้ว อุ้ย ไวแท้ <laughs> อู้ไวจริงครับไวจริง
ไอ้ยากเขาโชคดี
ไงกรุ๊ปไงกรุ๊ป
รถไฟหายเลยเนี่ย
การวัดน้ำมันนู่นนะ บนหลังคานู่นนะ โอ้
ทำยังกับรถเล็กเลยอ่ะ
รถใหญ่นี่แหละมันขับสนุก
แล้วหลักจะขาดก่อนประมาณ
นี่เลยพี่
เป็นไงพี่โอเสีย เร็วไหมโอ้ บุ้งกีมันจะบุ้งกีจะบินไปก่อนนะดิ ปาโต
ยอดยอด
นี่แหละนิ้วระบบมันเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ เร็วมากครับเร็วมากเยี่ยมเลยครับ
โอ้โหนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เท่าแกบอก
เร็วมากแล้วก็ขับ
สุดยอดเลยครับ
smooth ดีมากเลย ขับ smooth ดีมากเลยครับ
นี่ครับหลังจากช่างเช็คระบบให้แล้ว
รอบอยู่ที่ 2020
เสียตินบอกว่า
ตอนที่มันดีดขึ้นเฉยๆ
ฟาเลยพี่ไทยขึ้นไปลองเลยพี่
ครับ
แต่เวลาที่ทำงานมันอยู่ประมาณ 1,800 กว่า
ลองเลย
ครับ
โดนครับ ลองระบบภาพไปสุด
ฮะ
โอ้
ไม่เราลองเฉยๆว่ามัน
เต็มระบบเลยครับ
ลองดูดิ
มันความแตกต่างไหมความแตกต่างไหมพี่
พอเรา ได้ลองดูลุง
ลองดูพี่
ไป
ลอง
เราเป็นคนขับเนาะ
โอ้เร็วมาก
เดี๋ยวก็จะบอกโอ้ถ้า
ใครว่า ZX ไม่ไหวเด้ออู้
นี่ การเทสระบบครับ
ไวมากเลยครับ โอ้ จัดไทยลองเองแล้ว นี่เต็มระบบครับ เครื่องรอบได้ รอบเครื่องได้ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณไปยังทีมงานช่างครับ เดี๋ยวเรามาชมการทำงานจริง แต่วันนี้ไม่ได้ทำครับ รอชมพรุ่งนี้เลยแล้วกันครับ สวัสดีครับผม